สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่30มีนาคมนะครับจะสิ้นเดือนแล้วครับเดือนนี้เดือนมีนาคมมาดูคลิปนี้นะครับก็จากไลน์น้องคุยอันช่วงเมื่อคืนนะครับทุกคนไลน์นี้เบสก็เข้ามาคุยด้วยนะครับแล้วก็ถามน้องคุยอันว่าไปกินอาหารอีสานฟู้ดกับเบิ้ลปทุมราชอร่อยไหมน้องคุยอันก็บอกว่าอร่อยมากอาหารอีสานอร่อยมากแล้วเบสก็ถามว่า จิงหลีบทอดอร่อยไหมน้องเพือ่อนก็บอกว่าอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับสําหรับอาหารอีสานและเบสก็ถามต่อว่าน,น้องเพื่อนเช้าตื่นกี่โมงน้องเพือ่อนก็บอกว่าช่วงเช้าชาน้องเพื่นจะนอนนะครับก็จะตื่นประมาณสี่โมงเช้าประมาณนี้นะครับทุกคนและเบสเองก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไปตัดผมแล้วให้คุยอันช่วยออกแบบหน่อยจะออแบบไหน hey, you look Yes I I look you กับ you ซื้อซื้อฟัน uh eat with with people อืมพี่บอย Yes อร่อยไหมอร่อยมากอีสานฟู้ดอร่อยจริงหรืออร่อยไหมอร่อยจริงหรือเอ่อแมลงอ่ะเอออร่อยอะไรโอ้ยุไลก็เหมือนกันใช่ไหม Yes yes, yes. แต่ว่า you ไม่ได้กินเยอะมากมาก best you กินเยอะมาก you ตัก Oh, uh, yes, <laughs> mm, but I might be that might go to look a look uh, doctor go hospital look go doctor. Uh, <laughs> today, you wake up what time today? Maybe uh 4 p.m. Oh, 4 p.m. Oh, mm. so, so late, so yeah, because of my morning sleep, I'm yeah. <gasps> sleeping so late. ม o นต์นิ่งสิป yes y e s t morning sleep yes ต้องการอะอะไรดีนะ best why you no go to Kacha Kacha you p ู่พงอะ yes you not want go to Kacha. i i want to cut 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 hair ah you t o m o r r o w tomorrow okay okay tomorrow and i want cut แบบ full จริ เซฟเซมเสียทมคิดดิงคิิดิงอ่อ tomorrow เร็รวค่ไปค่ว่ราค่ะคนผมว่าเราเอ่อคัดคัด hair อืมอืมไอไอไอทิงเอ่อเออเนมเนมเนม hair Korean style and Chinese style and Thai style you you think best at what what t วอสต์เดย์ลอชใชไหม Yes Yes But I don't know Thai style is what style Thai is what style Thai style is what style เอ่อส่งนักเรียนส่งน้ำเนี่ยเอ่อไม่เอาไม่เ You you ยูเข้าใจใช I think you wait I I give you look look style 男士 boy 发型 โอเค i think you maybe 아니뻥อืมโอเค tomorrow i i i think uh, i, to, uh, I c a d to i cast same p i c t u r e อเดียวเดียวนอืม yeah not แบบไม่เหมือนอะไม่เหมือนนะ yes เบสตัดไม่เหมือนเลย ไม่ตับไม่เนียนเนียนใช่ไอวันทูแบบลองเฮแบบเซมเซ <I S 1> มเซมคุยอันอะเซมแข้งอ๋อจี yes อะไร Thank you brother Boo <laughs> <I> you want the same same you both ไหย you want the same same you both long time long ทักแบบซูเยีคัดคัดเฮ <laughs> up, to you了, up to you la up to you la up to you la your girlfriend like is okay liao girlfriend girlfriend not not like best long hair yeah i think bằng gan i know like boy long hair i don't like i think boy long hair boy, boy you. long you hair like, mai mm. i think long hair mai <laughs> คุณติ้งลอง hair หล่ออ๋อไม่หลอไม่หล่อ long hair ไม่หล่อโอเคถุนมหล่อ best cutting แอนโอเคถุนมเราก็ cutting g o o เก่งมาก good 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 because เธออยากรอใช่ไหมเป็ตวยากรอใช่ใ <laughs> ช <'s the> ่อยากรอแอนอยากรวยเสธมาเ e ทมาเออเสธัมาไม่ใช่ set ทมมี ไม่มีผงกับไม่ได้ไม่มีไม้ได้ก็ได้ไม่มีผงไมได้ขอบคุณคคครับขอบคุณครับอวันวันนี้ไปไหนมาบ้างช o d เดแบบ where you go วันนี้่อ and people together eat dinner and go to people home เ e ว่าโ o ่จริงจริงก o ั home เดว่า I go to her home Oh, okay mm -hmm. how time tomorrow can I sleep one day i want to sleep 20 hours. Oh, yes today today best sleep one day sleep uh six, 14 mm. Yes, 14 14. 14. 14, 14, 14, 14 14 14 hour 14 hour today I sleep mm -hmm. good โอเคยูทอล์กเบสต์ซิวนั่น看啦ขยันไปแล้วค่ะอยู่นะกันบายบายเบสต์เจอกันจกันซิวจกันสงการ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายไม่มีเวลาพิจิบรุกๆโอ้รุกๆค่ะอะหนึ่งร้อยห้าสิบหมื่นกีหนึ่งร้อยห้าสิ DK Betty, okay. Betty, where? let me look at Betty. Where? me look at Betty, my friend. Wait a little, I. and uh, Betty together again. First, uh, Akwin. And together again. A liar. Betty, bye now, yeah. Tell my mommy to.